Our next prayer is for deliverance from pain.
คำอธิษฐานต่อไปคือปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากความเจ็บปวด
And you're praying this prayer over yourself. If you want to pray for somebody else, you just put their name in here and pray this same prayer over them, and God will deliver them from pain.
คุณสามารถที่จะอธิษฐานคำอธิษฐานนี้ให้กับตนเองหรือว่าคุณจะใส่ชื่อของคนอื่นๆแล้วก็อธิษฐานให้กับเขาก็ได้
This is prayer number 49 in my Pray on the Devil book that you can get, and it's on page 112, Prayer for Deliverance from Pain in Your Body.
และนี่คือคำอธิษฐานที่ 49 คำอธิษฐานจากการปลดปล่อยจากความเจ็บปวดในร่างกายของคุณที่คุณจะอ่านได้จากในหนังสือหน้า 112 อธิษฐานเหนือมาร
Lord, your word says that whatever I forbid on earth, you will forbid in heaven. Matthew 16:19.
พระเจ้าถ้อยคำของพระองค์บอกว่าสิ่งใดที่ถูกกล่าวห้ามในโลกนี้ก็จะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์ด้วยมัทธิวบทที่ 19 ข้อ 19
Whatever I bind on earth, you will bind in heaven.
มัทธิวบทที่ 16 ข้อ 19 และสิ่งใดก็ตามที่ถูกผูกมัดในโลกนี้ก็จะถูกผูกมัดในสวรรค์ด้วยมัทธิวบทที่ 18 ข้อ 18
And I bind you, spirit of pain, away from my body right now in Jesus' name.
แล้วฉันผูกมัดวิญญาณแห่งความเจ็บปวดนั้นออกไปจากร่างกายของฉันเดี๋ยวนี้ในพระนามพระเยซู
Pain, you cannot stay on me.
ความเจ็บปวดไม่สามารถอยู่กับฉันได้
I take authority over you, pain, and I command you to loose me and let me go.
ฉันใช้สิทธิอำนาจเหนือความเจ็บปวดนั้นและสั่งให้มันไปจากฉัน
Thank you, Lord, that Jesus gave me power over all devils, over all pain and all sickness. Luke 10:19, Psalm 8:6.
ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงให้ฉันมีอำนาจเหนือวิญญาณต่างๆและเหนือความเจ็บปวดทั้งหมดลูกาบทที่ 10 ข้อ 19 และสดุดีบทที่ 8 ข้อ 6
Thank you, Lord, that Jesus has delivered me from the power of darkness, from the power of the devil to bring pain on me. Colossians 1:13.
ขอบพระคุณพระองค์ที่พระเยซูได้ให้ฉันนั้นเป็นอิสระเหนือความเจ็บปวดและคำสาปแช่งทั้งหมด
Your word says that the devil in no way can hurt me.
ถ้อยคำของพระองค์บอกว่าไม่มีสิ่งใดที่จะทำอันตรายฉันได้เลย
Thank you, Lord, that you gave me power over the devil. Colossians 1:13, and he in no way can hurt me. Luke 10:19.
ขอบพระคุณที่พระองค์ให้ฉันมีสิทธิอำนาจเหนือมารโคโลสีบทที่ 1 ข้อ 13 และไม่มีสิ่งใดที่จะทำอันตรายฉันได้เลยลูกาบทที่ 10 ข้อ 19
You spirit of pain, you cannot stay on me.
วิญญาณแห่งความเจ็บปวดนี้ไม่สามารถอยู่กับฉันได้
I command you to leave my body now.
ฉันสั่งให้แกออกไปจากฉันเดี๋ยวนี้
Jesus Christ bore all my pain on the cross, so I do not have to bear it now. Isaiah 53:4.
พระเยซูคริสต์ได้แบกเอาโรคภัยไข้เจ็บไปบนกางเขนนั้นแล้วดังนั้นฉันจึงไม่ต้องมีอีกต่อไปอิสยาห์บทที่ 53 ข้อ 4
I rebuke you, pain. I resist you, and you must flee in Jesus' name. James 4:7.
ฉันสั่งขนาบความเจ็บปวดแล้วมันจะต้องไปในพระนามพระเยซูยากอบบทที่ 4 ข้อ 7
I resist you, spirit of pain, and command you to loose me and let me go.
ฉันสั่งวิญญาณแห่งความเจ็บปวดนั้นให้ออกไปจากฉันและให้ฉันเป็นอิสระ
Thank you, Lord, that Jesus delivered me from the curse of pain on the cross. Isaiah 53:4, Galatians 3:13.
ขอบพระคุณที่พระเยซูได้ไถ่ฉันออกจากคำสาปแช่งแล้วจากความเจ็บปวดนั้น อิสยาห์บทที่ 53 ข้อ 4 และกาลาเทียบทที่ 3 ข้อ 13
Devil, you cannot put pain back on my body.
มารเจ้าไม่สามารถที่จะเอาความเจ็บปวดนั้นกลับมาที่ร่างกายฉันได้อีก
According to Luke 10:19, God, you have given me physical and mental strength over all the power of the devil.
ลูกาบทที่ 10 ข้อ 19 นั้นบอกว่าพระองค์ได้ทรงให้ฉันนั้นมีกำลังมากเหนือยิ่งกว่ากำลังของศัตรู
All spirits of pain are subject to me and must submit to me. Matthew 10:1, Psalm 8:6.
วิญญาณแห่งความเจ็บปวดนั้นจำเป็นที่จะต้องยอมฉันยอมแพ้ฉัน มัทธิวบทที่ 10 ข้อ 1 และสดุดีบทที่ 8 ข้อ 6
Thank you, Lord, that greater is God that's in me than the pain that is attacking my body. 1 John 4:4.
ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเจ้าผู้ทรงอยู่ภายในฉันนั้นเป็นใหญ่กว่าความเจ็บปวดที่พยายามที่จะจู่โจมร่างกายของฉัน 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 4
Thank you, Jesus, you have delivered me from the power of darkness, Colossians 1:13, and I have been victorious over the wicked one, 1 John 2:14.
ขอบคุณที่พระเยซูปลดปล่อยฉันออกมาจากอำนาจแห่งความมืดโคโลสีบทที่ 1 ข้อ 13 และให้ฉันมีชัยชนะเหนือมาร 1 ยอห์นบทที่ 2 ข้อ 14
Thank you, Heavenly Father, that you have put all things under my feet, including pain.
ขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงนำให้สิ่งต่างๆนั้นอยู่ภายใต้เท้าของฉันรวมทั้งความเจ็บปวดนั้นด้วย
You have given me dominion over all things, Psalm 8:6, and that means I have dominion over pain.
พระองค์ทรงให้ฉันมีสิทธิอำนาจครอบครองเหนือทุกสิ่งนั่นหมายถึงว่าฉันสามารถที่จะปกครองเหนือความเจ็บปวดนั้นด้วยสดุดีบทที่ 8 ข้อ 6
Through you, Lord, I will push down the enemy of pain, Psalm 44:5.
ผ่านทางพระองค์นั้นฉันจะทำลายศัตรูแห่งความเจ็บปวดสดุดีบทที่ 44 ข้อ 5
I will rule and reign over the spirit of pain, Revelations 5:10.
ฉันนั้นจะครอบครองและปกครองอยู่เหนือวิญญาณแห่งความเจ็บปวดนั้นวิวรณ์บทที่ 5 ข้อ 10
Pain, I'm talking to you. You must obey me. You must submit to me.
ความเจ็บปวดฉันพูดกับเจ้าเจ้าจะต้องเชื่อฟังฉันและยอมจำนนต่อฉัน
I take authority over you, pain, rebuke you and command you to loose my body now in Jesus' name.
ฉันใช้สิทธิอำนาจเหนือเจ้ากล่าวขนาบเจ้าและหักล้างเจ้าจากร่างกายของฉันในพระนามพระเยซู
I can have whatever I say, and I say I'm pain-free, Mark 11:23.
ฉันสามารถได้รับทุกสิ่งที่ฉันพูดและฉันพูดว่าฉันไม่มีความเจ็บปวดแล้วมาระโกบทที่ 11 ข้อ 23
Whatever I ask in prayer, believing I shall receive, Matthew 21:22.
สิ่งใดก็ตามที่ฉันอธิษฐานถ้าฉันเชื่อฉันจะได้รับมัทธิวบทที่ 21 ข้อ 22
And I believe that I am receiving all my healing now.
และฉันเชื่อว่าฉันได้รับการรักษาทุกอย่างของฉันแล้ว
Thank you, Lord, by the stripes of Jesus on the cross, I am healed. 1 Peter 2:24, Isaiah 53:5.
ขอบพระคุณพระองค์ที่โดยรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูบนกางเขนนั้นฉันได้รับการรักษาให้หายแล้ว1เปโตรบทที่2ข้อ24
You're bringing me health and a cure right now. Jeremiah 33:6.
พระองค์ทรงนำการรักษามาให้ฉันและรักษาฉันให้หายแล้วเยเรมีย์บทที่33ข้อ6
Heal me, O Lord, and I shall be healed. Jeremiah 17:14.
พระเจ้าขอทรงรักษาฉันแล้วฉันจะได้รับการรักษาให้หายเยเรมีย์บทที่17ข้อ14
You are taking away all pain and sickness from me now as I pray. Deuteronomy 7:15.
พระองค์ทรงนำเอาโรคภัยไข้เจ็บออกไปจากฉันแล้วในขณะที่ฉันอธิษฐานนี้เฉลยธรรมบัญญัติบทที่7ข้อ15
You're the Lord God that heals me, and you're healing me now, according to Exodus 15:26.
พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นแพทย์รักษาฉันและพระองค์ทรงรักษาฉันให้หายแล้วอพยพบทที่15ข้อ26
Jesus suffered great pain on the cross so I could be delivered from all pain right now. Isaiah 53:4, Matthew 8:17.
พระเยซูยอมทนทุกข์อย่างมากบนกางเขนนั้นเพื่อให้ฉันนั้นเป็นอิสระจากความเจ็บปวดแล้วในเวลานี้อิสยาห์บทที่53ข้อ4และมัทธิวบทที่8ข้อ17
I declare and decree by faith that all pain is leaving me now in Jesus' name.
ฉันประกาศด้วยความเชื่อว่าความเจ็บปวดได้ออกไปจากร่างกายของฉันแล้วทั้งหมดในพระนามพระเยซูเอเมน
And now we're going to pray a prayer that will deliver us from suffering. This is deliverance from the spirit of suffering. No more suffering.
ตอนนี้เราจะอธิษฐานคำอธิษฐานสำหรับการที่เรานั้นจะเป็นอิสระจากความทุกข์ยากและจะไม่มีความทุกข์ยากอีกต่อไป
And this is prayer number 91 in your Pray on the Devil book, No More Suffering.
คำอธิษฐานที่91ไม่มีการเจ็บปวดอีกต่อไปไม่มีการทนทุกข์อีกต่อไป
Thank you, Lord, it is not your will that I suffer. Galatians 3:13.
ขอบพระคุณพระเจ้าที่ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระองค์ที่ฉันต้องทนทุกข์กาลาเทียบทที่3ข้อ13
Jesus already paid the price for me so I would not have to pay and suffer.
พระเยซูได้รับโทษความบาปนั้นแทนฉันแล้วเพื่อที่ฉันจะไม่จำเป็นที่จะต้องรับโทษอีก
Thank you, Lord, that Jesus already suffered on the cross so I could live a life of health, wealth, joy, and peace. 1 Peter 2:24, 2 Corinthians 8:9.
ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเยซูได้ยอมที่จะทนทุกข์เพื่อฉันบนกางเขนนั้นเพื่อฉันจะสามารถมีชีวิตที่มีสุขภาพที่ดีเจริญรุ่งเรืองมีสันติสุขและความชื่นชมยินดี1เปโตรบทที่2ข้อ24และ2โครินธ์บทที่8ข้อ9
Thank you, Father God, that you have given me authority over all sickness, depression, fear, addiction, and death. Luke 10:19.
ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงประทานสิทธิอำนาจให้กับฉันเหนือโรคภัยไข้เจ็บเหนือความขาดแคลนเหนือความหดหู่ความกลัวความเสพติดและความตายลูกาบทที่10ข้อ19
You have created me to be a king and a priest.
พระองค์ทรงสร้างให้ฉันมาเป็นกษัตริย์และเป็นปุโรหิต
I get up on my throne now and I rule and reign over all sickness, over all pain, over all depression, and over all lack in Jesus' name.
ฉันนั้นขึ้นครองบัลลังก์ของฉันและครอบครองอยู่เหนือการเจ็บป่วยความขาดแคลนความกลัวและทุกสิ่งทุกอย่าง
I command you, devil, to get your hands off my money, my marriage, my body, my mind, and my children in Jesus' name.
ฉันสั่งมารให้เจ้าเอามือออกไปจากเงินของฉันการสมรสของฉันร่างกายของฉันความคิดของฉันและลูกๆของฉันในพระนามพระเยซู
I declare and decree by faith that I am rich and blessed and walking in the fullness of God. Job 22:28.
ฉันประกาศด้วยความเชื่อว่าฉันนั้นร่ำรวยและได้รับพรและดำเนินอยู่ในความสมบูรณ์ของพระเจ้าโยบบทที่ 22 ข้อ 28
I live a life of abundance, John 10:10.
ฉันมีชีวิตที่ครบถ้วนบริบูรณ์ยอห์นบทที่ 10 ข้อ 10
My cup runs over, Psalm 23:5.
ถ้วยน้ำของฉันก็ล้นอยู่เสมอสดุดีบทที่ 23 ข้อ 5
Devil, I resist you and you must leave, James 4:7.
มารฉันต่อต้านแกและแกจะต้องไปยากอบบทที่ 4 ข้อ 7
I will no longer accept suffering in my life.
ฉันจะไม่ยอมรับการทนทุกข์อีกต่อไปในชีวิตของฉัน
I will live heaven on earth according to Matthew 6:10.
ฉันจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ดังเช่นอยู่บนสวรรค์มัทธิวบทที่ 6 ข้อ 10
I will walk by faith and not by sight, not by what I feel and not by what the devil says in my mind. 2 Corinthians 5:7.
ฉันจะดำเนินโดยความเชื่อไม่ใช่ตามสิ่งที่ตามองเห็นหรือไม่ใช่ตามความรู้สึกหรือว่าตามที่สิ่งที่มารพยายามที่จะโกหกที่ความคิดของฉัน2โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 7
Circumstances will not rule me. Fear and sickness and lack will not rule me.
สถานการณ์ไม่สามารถที่จะควบคุมฉันความกลัวและความเจ็บปวดและความเจ็บป่วยก็ไม่สามารถที่จะควบคุมฉันได้
I have overcome the wicked one, 1 John 2:13.
ฉันได้เอาชนะมารร้ายนั้นแล้ว1ยอห์นบทที่ 2 ข้อ 13
Greater is God that's in me than the devil that's attacking me, 1 John 4:4.
พระเจ้าผู้ทรงอยู่ภายในฉันนั้นเป็นใหญ่กว่ามารที่พยายามที่จะทำร้ายฉัน1ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 4
Through God I will push down my enemies, Psalm 22:5.
ผ่านทางพระองค์นั้นฉันจะทำลายศัตรูของฉันสดุดีบทที่ 22 ข้อ 5
Thank you, Lord, that you fight against those that fight against me.
ขอบคุณที่พระองค์นั้นทรงต่อสู้กับผู้ที่ลุกขึ้นมาต่อสู้ฉัน
You are an enemy to my enemies.
พระองค์ทรงเป็นศัตรูกับผู้ที่เป็นศัตรูของ ฉัน
You will curse those that curse me and trouble those that trouble me.
พระองค์จะทรงสาปแช่งกับผู้ที่มาสาปแช่งฉัน
I will defeat every giant problem in my life through the power of God that is inside of me. 2 Samuel 22:23.
ฉันจะเอาชนะปัญหาใหญ่นั้นที่เข้ามาในชีวิตของฉันด้วยฤทธานุภาพของพระเจ้าภายในฉัน2ซามูเอลบทที่ 22 ข้อ 23
In all things I win an overwhelming victory, Romans 8:37.
แล้วในทุกสิ่งฉันก็มีชัยชนะอย่างเหลือล้นโรมบทที่ 8 ข้อ 37
God always causes me to triumph in Christ, 2 Corinthians 2:14.
พระองค์ทรงนำฉันไปสู่ชัยชนะเสมอ 2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 17 บท
Romans 8:31, if God be for me, who can be against me?
ถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายฉัน ใครจะมาต่อสู้ฉันได้
Thank you, Lord, that you will never leave me or forsake me, that you are with me always, even until the end of time.
ขอบพระคุณที่พระองค์จะทรงอยู่กับฉันเสมอจนกว่าจะสิ้นยุค
Thank you, Lord, that you sent Jesus to suffer for me on the cross so I would never have to suffer again.
ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ส่งพระเยซูมาเพื่อที่จะทนทุกข์แทนฉันบนกางเขนนั้นเพื่อที่ฉันจะไม่จำเป็นต้องทนทุกข์อีก
In Jesus' name, amen.
ในพระนามพระเยซูเอเมน
And now we're going to pray a prayer for a miracle,
ต่อไปเราจะอธิษฐานเกี่ยวกับการอัศจรรย์เราจะทูลขอให้พระเจ้าทรงทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเรา
asking God to do a miracle in our life. Prayer for a miracle.
อธิษฐานเพื่อการอัศจรรย์
And that's number 76 in your Pray on the Devil book. Number 76. Prayer for a miracle.
คำอธิษฐานที่ 76 อธิษฐานเพื่อการอัศจรรย์
Thank you, Lord. Your word tells me the 7 things I need to do to have a miracle.
ขอบพระคุณพระองค์ พระวจนะของพระองค์บอกกับฉันว่ามี7สิ่งด้วยกันที่ฉันจำเป็นจะต้องทำเพื่อจะได้รับการอัศจรรย์
I know when I take these 7 steps, you will release my miracle to me and change my life.
ขอบคุณพระเจ้าฉันรู้ว่าเมื่อฉันทำตามขั้นตอน7ขั้นตอนนี้ พระองค์ก็จะทรงโปรดปล่อยการอัศจรรย์มาและเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน
Number 1.
ประการแรก
Step number 1 to your miracle.
ขั้นตอนที่1ในการไปสู่การอัศจรรย์
I ask you, Lord, for what I want, and you will give it to me.
ฉันทูลขอในสิ่งที่ฉันต้องการและพระองค์จะทรงประทานให้กับฉัน